ย้อนกล่าวถึงเมืองขององค์กษัตริย์บาสรอง เหตุการณ์จะเป็นเช่นไรนะครับติดตามให้ชมในท้องเรื่อง รบรอยแค้น
ไม่รู้ว่าทหารแห่งข้า ได้รับความ ชนะมาหรือไม่
เกล้ากระหม่อมมินตราถวายบังคมด้วยพระยาค่ะพระองค์
<laughs> เจ้ามาแล้วหรือมินตรา
พระยาค่ะ
สงครามครั้งนี้เป็นอย่างไร
เกล้ากระหม่อม พ่ายแพ้พระยาค่ะ
เจ้าแพ้มาด้วยบัตรซบ กูสั่งไว้ว่าทหารทุกคนห้ามแพ้
พระยาค่ะพระองค์
แล้วอังสุมาเล่า
ตามช่วยกันเสด็จ
กำลังเดินทางกลับมาพระยาค่ะ
รอให้อังสุมามาก่อนเถิด กูจะสาสัง ความผิดแห่งมึง
เก้ากระหม่อมอังสุมาถวายบังคมพระองค์ท่านด้วยพระเจ้าค่ะ
เจ้ามาแล้วหรือ
พระเจ้าค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างสงครามครั้งนี้
ศึกสงครามในครั้งนี้เก้ากระหม่อมได้รับชัยชนะกลับมาพระเจ้าค่ะ
<laughs> มันต้องยินดีสิวะทหารรักแห่งกู แล้วเจ้าได้หัวเดมังยีมาหรือไม่
แต่หัวของเดมังยีเก้ากระหม่อมมีได้มาสิ่งที่เก้ากระหม่อมได้มาก็คืออิรสตรีที่นั่งอยู่เคียงข้างเก้ากระหม่อมพระเจ้าค่ะ
เจ้าไม่ได้หัวเดมังยี แต่ได้สตรีมาแทน
พระเจ้าค่ะ
ไหนแล้วข้ามองไม่ถนัด
อิรสตรีนั่งอยู่ด้านนี้พระเจ้าค่ะ
บอกให้มันเงยหน้ามองข้า
ถวายบังคมเพคะ
ตะลึงแรง เรือนร่างแม่สวยสะพังโสภา ช่างงามนัก หนักหนา มองแล้วหันษา ผ่องสี สละสลวย สวยไปตลอด แม่สละสลวยสวยไปตลอด ยกให้ เป็นยอดนารี
เห็นเขามอง จ้องมา
สวยจริงๆ
พาย อุราง วันไหว นี่เขามอง กันทำไม ภายในหัวใจ ร้อนจี พระจากกิลมากกลเชียน ระวังนะเสียน มากมี
เขาบอกกินหมากต้นเสียน ระวังนะเสียนมีมาก นี่พระก็เป็นเสียนเคี้ยวมา มันมีหลายหลาก เลยนี่ ถึงแม้นมีเสียน พระก็จะเคี้ยว ก็เพราะถือว่าเคี้ยวพระดี
ถวายบังคมพระองค์ท่านด้วยพระเจ้าค่ะ
เจ้ารู้ใจข้าเนี่ย รู้ว่าข้าไม่มีราณีสตรีนางนี้สวยดีนี่หว่า
พระเจ้าค่ะพระองค์
ข้าขอวิสาสะเสวนากับแม่นางจะได้ไหมเล่า
เชิญพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
แม่นางเอ้ย เจ้ามีชื่ออะไรหรือ
หม่อมฉัน ให้นามว่าแพรสยาเพคะ
แพสยา เจ้ามีความสำคัญใดในแผ่นดินของเดมังยี
หม่อมฉันแพรสยา เป็นราชธิดา ของเสด็จพ่อเดมังยีเพคะ
เป็นลูกของเดมังยีหรือ แพสยา
เพคะ
เจ้าพูดใหม่ กล่าวคำใหม่ เจ้าเป็นอะไรก็ได้เป็นลูกตาสีตาสาตามียายมา ที่ไม่ใช่ลูกของเดมังยีเจ้าตอบข้าไหม
องค์บาสรองเพคะ เลือดย่อมข้นกว่าน้ำ หม่อมฉันเป็นลูกของเสด็จพ่อเดมังยียังไง หม่อมฉัน ก็ยังเป็นลูกเสด็จพ่อเดมังยีเพคะ
แพสยา ข้าจะให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ตอบข้าไหมเจ้าเป็นลูกใคร
หม่อมฉันแพรสยาเป็นลูกของเสด็จพ่อเดมังยีเพคะ
เมื่อกูยื่นทางรอดให้มึงไม่สนใจ เช่นนั้นกูจะยื่นทางตายให้แกมึง อังสุมา
รับได้เก้าพระเจ้าค่ะ
เจ้าเป็นคนพามันมาเช่นนั้นแล้ว จับแพสยาขึ้นสู่ตะแลงแกงตัดหัวมันซะ
พระองค์ท่านพระทัยเย็น
บอกราช ทมานทหารทั้งหมด จงเงียโสดฟังสับ ห้ามใครโตเทียงสำทับ จงฟันมันให้พับผ่านพลา
หญิงสุโน
โอ้น้ำเอ่ย น้ำตา วันนี้ต้องมา ไหล ตก สะอื้นอัน มันตันในอก เหมือน ตกนรกเลยค่ะ
เห็น ที่ต้องแย่ แม่แพ้เสีย สายเลือดราชา เด มังยี เห็นที่ต้องตายกลายเป็นผี สุดจะหลีกหนี แล้วนะ
ต้องดับความชัง ดังพระบัญชา ที่องค์ราชาตรัสชัย แม่ยอดสตรี วันนี้ต้องตาย ดังคำตรัสชัยสั่งข้า
ฆ่าหญิงเลย ถ้ามันจะชดใช้บาปได้
สุดเพี
ตัดหัวมัน
ยคำในคำบ่งชี้ ที่เอ่ยว่าจี ที่แจ้งไม่ได้ถลำทำเสแสร้ง อยากเอ่ยแถลง ภาษา
ลงดาบนะ
เพชยา
ไม่ต้องกลัว
พี่ขอโทษ ยกมือวันทา ท่านผู้ชมฝากลิเก ชมลมหน่อยหนอ ช่วยเชียร์สักครั้งอยากดังก็พอ อยากช่วยเชียร์สักครั้งให้ดังก็พอ ไม่ได้ สองพ่อนอข้า ถ้ายังชื่นชม นิยมหลานชาย ปีหน้า ห้าใหม่ เดี๋ยวมา
ขอบคุณนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับพี่รักรักชมทุกทุกท่านนะที่นั่งเป็นแรงเชียร์แรงใจตั้งแต่ฉากแรกจนถึงฉากอวสานกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยพร้อมด้วยทางวัฒนธรรมท่านสุรพันธ์เจริญทรัพย์นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาจากบ้านไร่อ้อยนะ ขอบคุณทุกทุกท่านเลยนะครับที่มานั่งให้แรงเชียร์แรงใจ วันที่สอง กุมภานะครับพบกันที่บ้านไร่อ้อยนะ
อยู่ใกล้กันหลายวันกับเดียวเดียวชื่นรา เมื่อมาสู่ เป็นเช่นนั้นได้ขึ้นส
โชคดีโชคดี
ใจร่าเริงหายเปลี่ยว มาแลเลี้ยวหา แก้วใจ หมดเวลาเข็มนาฬิกาตั้งลง
บ๊ายบาย
ใจโลดผลงานด้านหน้าเวที นำสบาย ถ้าเล่นถูกใจน้องพี่ หากเล่นดีแล้วพี่จะไปหามา
มามามาจอยกันจอยกันมาที่มาเจอกันเจอกันมามามาจอยกันจอยกันมาที่มาเจอกันเจอกันลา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  พวกเราขอ ลา กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมทีมงานของชมรมลิเกจังหวัดอุตรดิตถ์ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่านนะครับอำนวยความสะดวกให้กับเราขอบคุณแสงสีเสียงเวทีกลางนะที่ให้เราได้ใช้ทำการแสดงกันในค่ำคืนวันนี้นะครับขอบคุณทุกๆท่านเลยสำหรับค่ำคืนนี้ดีก็ฝากไว้ผิดพลาดสิ่งหนึ่งประการใดผมแจ็คพิราบข่าวนะครับประธานชมรมลิเกจังหวัดอุตรดิตถ์ขอรับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียวสำหรับในค่ำคืนวันนี้ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ